สิ่งแรกพี่น้องที่รักทั้งหลาย คือการนอนตั้งแต่ หัวค่ำ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากและผมเชื่อนะครับว่าหลายคนแม้แต่ผมเองเนี่ยบางครั้งทำไม่ได้ ให้นอนตั้งแต่หัวค่ำท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซุนนะห์ของท่านคือหลังจากที่ละหมาดอิชาแล้วเนี่ยท่านนบีจะนอน หลับพักผ่อน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอานนะครับว่า วะจะอันนัลไลลาลิบาซาวะจะอันนันนะฮารอมาอาชา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ยามค่ำคืนเนี่ยเปรียบเสมือนกับอาภรณ์คำว่าอาภรณ์คืออะไรเพื่อที่จะปกปิด ให้เราได้นอนหลับในยามค่ำคืนวะจะอันนันนะฮารอมาอาชาและให้ยามกลางวันเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราประกอบอาชีพ เพราะอะไรเพราะเวลาที่เรานอนหลับเนี่ยนะครับตั้งแต่หัวค่ำเนี่ยเราจะตื่นขึ้นมา ในเวลาที่เหมาะสมและก่อนจะนอนเนี่ยนะครับซุนนะห์ของท่านนบีเริ่มตั้งแต่นอนเลย1นอนตั้งแต่หัวค่ำ2ก่อนที่จะนอนอาบน้ำละหมาด รายงานจากท่านบะรออิบนุอาซิบนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวนะครับว่าอิซา ได้ท่านนบีได้กล่าวว่าอิซาอาตัยตะมัตญะอิกะเมื่อท่านทั้งหลายต้องการที่จะไปสู่ที่นอนของท่านเนี่ย ฟะตะวัดดะวูดูอะกะลิศศอลาห์ จงอาบน้ำละหมาดเหมือนกับการอาบน้ำละหมาด เพื่อที่จะทำการละหมาด หลังจากนั้นก็นอนตะแคงข้างขวา และท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวต่อไปนะครับว่าเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการที่จะนอนเนี่ยอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วใช่ไหม ในแต่ละค่ำคืนเนี่ยยามะอากัฟไฟฮีมือทั้งสองของท่านก็จะมารวมกัน ซุมมะนาฟะซะฟีฮิมาหลังจากนั้นท่านนบีก็จะเป่า ฟะกอรออาฟีฮิมาและท่านนบีก็จะอ่าน เพราะนั้นซุนนะห์ของท่านนบีเนี่ยคือเป่าก่อนอ่านไม่ใช่อ่านก่อนเป่านะครับ เป่าก่อนแล้วก็อ่านอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วเป่าที่มือทั้งสองแล้วก็อ่านอะไรบ้าง กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด กุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักกุลอาอูซุบิร็อบบินนัสพูดง่ายคืออ่านสามกุล ซุมมะยัมซะฮุบิฮิมามัสตะตออามินยะซะดิฮิหลังจากนั้นก็เริ่มพออ่านสามกุลเสร็จแล้วก็เอามือเนี่ยลูบไปยังร่างกาย ยับดะอุบิฮิมาอาลารอซิฮิวะวะจีเริ่มจากศีรษะก่อนลูบไปที่ศีรษะแล้วมาที่ใบหน้า แล้วก็ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ในสิ่งที่มือสามารถที่จะลูบไปได้ ยัฟอัลุซาลิกะซะลาซะมารอต ท่านนบีทำเช่นนี้เนี่ย3 ครั้ง อ่าน เป่าแล้วก็อ่านแล้วก็ลูบหนึ่งครั้ง แล้วก็ เป่าแล้วก็อ่านแล้วก็ลูบครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สาม ประการต่อมานะครับท่านนบีก็ อ่านดุอา ก่อนที่จะนอน บิสมิกัลลอฮุมมะ อามูตุวะอะฮยานะครับบิสมิกัลลอฮุมมะอามูตุวะอะฮยาหรือในบางการรายงานนะครับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ได้กล่าวนะครับว่าก่อนที่ท่านนบีจะนอนหลับเนี่ยท่านนบีจะอ่าน อายะกุสซี นะครับอายะกุสซี อัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุอัลฮัยยุลกอยยุมซึ่งเป็นสิ่งที่พี่น้องเนี่ยก็อ่านกันได้อยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ย เมื่อท่านนบีตื่นขึ้นมาในยามค่ำคืน นะครับท่านนบีจะตื่น ในช่วงสุดท้ายของยามกลางคืน นะครับก่อนเวลาของการละหมาดซุบฮีประมาณ1ชั่วโมงท่านนบีจะตื่น พอท่านนบีตื่นเนี่ยท่านนบีก็จะลูบไปที่ใบหน้าของท่าน นะครับลูบไปที่ใบหน้าของท่าน แล้วก็จะไปอาบน้ำละหมาด หลังจากอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยท่านนบีจะละหมาด เรียกว่าตรงนี้เราเรียกละหมาดอะไรนะ ตะฮัจญุด ท่านนบีจะละหมาดเบาๆก่อน2 รอกะอะห์ การละหมาดเบาๆเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเป็นการเตรียมตัวร่างกายให้มีความพร้อมในการที่จะละหมาด ตะฮัจญุด เรียกว่าเป็นการละหมาดเบาๆอาจจะอ่านซูเราะห์ นะครับฟาติฮะห์ แล้วก็อ่านซูเราะห์ อะไรนะกุนยาในรอกาตแรกกุนวัลลอฮ์ในรอกาตที่สองนะครับหลังจากนั้นท่านนบีก็จะละหมาด ทีละสองทีละสอง จนกระทั่งนะครับเมื่อใกล้เวลาของการละหมาดซุบฮีเนี่ยท่านนบีจะปิดท้ายการละหมาดด้วยกับการละหมาดวิเตรหนึ่งรอกะฮ์ แล้วท่านนบีก็จะนอนตะแคงขวา นี่คือสุนนะของท่านนบีนะครับที่ ถ้าใครสามารถปฏิบัติได้นั่นคือเป็นสิ่งที่ดี